สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอด follower นะคะหรือยอดผู้ติดตามใน ig นั่นเองเนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยและแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของ ig ก็เลือกไปที่ ig ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ บริการที่เราเลือกคือ หนึ่งสองห้าสอง นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกลับไปคัดลอกลิงก์กันได้เลยนะคะ ก็ copy ลิงก์ได้เลยนะ นำลิงก์มาวางนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ อยู่ที่ หก นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สิบห้า บาท จากงานให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมานะคะ ในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึงสองช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet นะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยเนาะ และในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองเนาะก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ และในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ig หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ และในส่วนของตัวช่วยเหลือนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยก็จะมีแอดมินคอย support ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในส่วนช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ จะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอด follow ของเราอยู่ที่ เก้าสิบสาม คนเนาะ ขออนุญาตลองนี้รอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จากเมื่อกี้แค่ เก้าสิบสาม คนเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่ คนแล้วนะคะ ก็ถือว่าออเดอร์ของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยเนาะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ